ครับผมสวัสดีครับบ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขวันนี้เป็นวันที่สองนะครับกับงานทดลอง เพาะเลี้ยงเทาโดยการนำเทาจาก บ่อเลี้ยง ของคุณอดุลพุนเพิ่มนะครับ มาเลี้ยงในกระบะ ผสมปูน เก่านะครับที่ ผ่านการแช่น้ำมานานแล้วนะครับไม่ใช่บ่อใหม่ๆนะครับแล้วก็ไม่ใช่คราบปูนใหม่ๆนะฮะที่เห็นคราบปูนนี่ก็คราบปูนแต่ผมสร้างบ้านนะครับตามที่ได้เล่าไปในคลิปที่หนึ่ง นี่ครับวันที่สอง ผ่านมาหนึ่งคืนแล้วนะครับเทายังเขียวสดอยู่ และตอนนี้ คือขยายตัวเต็ม เต็มกระบะนะครับ นี่นะฮะ และสียังเขียวสวยอยู่นะครับ ซึ่งปกติแล้วเทาเนี่ยถ้านำมาจากแหล่งน้ำธรรมชาติมา แช่ไว้ในถังที่บ้านหรือว่า เนี่ย นะครับเขาจะเป็นเส้นไหมอ่อนนุ่มอย่างนี้นะครับ บีบแล้วจะ ฉ่ำน้ำ นะฮะ นี่ครับ สวยงามนะครับ วันที่สองผ่านไป ในกระบะที่อยู่กลางแดดเราจะเห็นการกระจายตัว เต็มพื้นที่แล้วนะครับเมื่อเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยมีมีการลอย ขึ้นมาอยู่เหนือน้ำ ทั้งสองทั้งสองกระบะนะครับทั้งกระมังและก็ ทั้งกระบะสมปูนแต่ มีความคืบหน้า ของบ่อที่อยู่ในร่ม ไม่ทราบว่าจะเป็นยังไง ตัวนี้อยู่ในร่มหรือในชายคา มาดูกันว่าเขายังมีชีวิตอยู่ไหมนะครับแต่ไม่เห็นการลอย ก็ยังเขียวดีอยู่นะครับเนี่ย ก็เกิดการกระจายตัวเหมือนกัน ก็รอชมครับ เปรียบเทียบกันระหว่างสองที่นะครับระหว่างที่อยู่ข้างนอก โดนรับแสงแดดเต็มๆกับที่อยู่ในร่ม นะฮะที่อยู่ใต้ ชายคาบ้าน ได้รับแสงบ้างแต่ไม่ ไม่เต็มที่ ว่าจะมีผลเป็นอย่างไร นะครับ ก็ไม่ได้เน้น ในการทำเนี่ยถ่ายทำเนี่ยไม่ได้เน้นว่าคือเอาความสำเร็จมาโชว์นะครับเราพาชมตั้งแต่การเริ่มต้นวิธีคิด ว่าผมคิดจะทำอย่างไรนะครับ เพราะถ้าการทดลองนี้ผ่านไป ก็แสดงว่า เราจะสามารถ ขยายเชื้อเทา เทาที่เอามาลงเนี่ยตีคิดว่าเป็นเชื้อนะครับเป็นเทาเชื้อ ซึ่งมาขยายต่อ ในพื้นที่ต่างๆนั้นแล้วก็คือถ้าการขยายแบบนี้ ได้ผล เราสามารถจะขยายลงในแปลงนาเราได้ขยายลงใน แหล่งน้ำ ที่เราเตรียมไว้สะอาดสะอาดได้นะครับ และต่อไปก็จะมีการ ขยายเชื้อลงไปใน วัสดุเพาะนะครับ ซึ่งจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวก็ขอไว้วิธีขอใช้วิธีคิดอีกนิดนึงนะครับ แล้ว แนวคิดต่อไปก็คือกะว่า คือท่านที่อยากจะเพาะเลี้ยงเทา ท่านต้องทำอะไรมากครับแค่ นำตัว เชื้อเทาที่เราฝังไว้แล้วในวัสดุเพาะเนี่ยเอาไปเพาะลงแหล่งน้ำของท่านได้เลยนะ หรือจะไปลงในวงบ่อก็ได้นะครับ นั่นคือวิธีการคิดที่จะต่อยอดต่อไปนะครับว่า จะให้การขยายเทาเนี่ยได้ผลได้ยังไงเพราะว่าเทาสดเนี่ยจะส่งไม่ได้ครับจะส่งแค่ข้ามคืนก็ตายแล้วนะฮะ เมื่อตายแล้วทำอาหารไม่ได้แต่ถ้าเกิด ส่ง วัสดุที่ฝากเชื้อไว้ แล้วท่านนำลงไปแช่ในน้ำเกิดเทาขึ้นมาท่านสามารถจะเก็บ มาแปรรูปเป็นอาหารได้เลย เป็นการจัดส่งอาหารในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ โดยจัดส่งวัสดุที่เอาไปให้ท่านเพาะเอาเองนะฮะ แต่เราเราต้องรับประกันได้ว่า เกิดแน่นอน นะครับ ก็ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนเตรียมการแล้วก็ผมคิดได้หมดแล้วล่ะครับวางแผนได้หมดแล้วว่าจะเราจะทำยังไง แต่ ต้องดูว่าการฝากเชื้อรอบนี้เนี่ย ได้ผลเป็นที่น่าพอใจไหมนะครับ สำหรับผมวันนี้ผ่านไป วันที่หนึ่งเนี่ย ผ่านไปหนึ่งคืนแล้วเนี่ย ผม ค่อนข้างจะพอใจนะครับกับการที่ยังเห็นเทายังเป็นสีเขียวอยู่และกระจาย กระจายเต็มพื้นบ่อ ที่เรานำมาเพาะนะครับ เพิ่งเมื่อวานนี้เห็นรอยเต็มหน้าก็ แรกกระจายไม่ค่อยดีแล้วแหละแต่วันเช้าวันนี้ตื่นมาเห็นเขากระจายตัว ก็เราดูอีกทีครับว่าเมื่อครบสามวันแล้วจะเป็นอย่างไรเมื่อครบหนึ่งอาทิตย์จะเป็นอย่างไรและต่อไปจะเข้าสู่ขั้นตอนการ ขยายเชื้อยังไงนะครับก็จะนำมา ถ่ายทอดให้ชมนะครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ